ผู้เข้าประกวดหมายเลข 20 ค่ะ นางสาวมณีรัตน์ฉ่ำศรีค่ะ ถือได้ว่าเธอเป็นขวัญใจ ของเพื่อนๆผู้เข้าประกวดในตรงการนี้ค่ะ
ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญตัวแทนจากเสถียรธรรมสถานครับ อาจารย์โสภาส ณ ตะกั่วทุ่งขึ้นมาเป็นเกียรติมอบรางวัลนี้ครับ และสำหรับรางวัลคุณธรรมและจริยธรรมครับ ได้แก่ หมายเลข 9 ครับนางสาวผ่องพันธ์แก้วมโนครับ
คุณธรรมและจริยธรรมสำคัญอย่างไรสำหรับกุลสตรีไทยนะคะเราได้ฟังคำตอบจากน้องๆที่ได้ตอบคำถามบนเวทีไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ มาถึงรางวัลสุดท้ายที่จะมอบในช่วงนี้นะคะเรามอบให้แก่น้องที่สามารถทำคะแนนในการวัดระดับภาษาอังกฤษพร้อมทั้งนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษได้ดีที่สุดนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมกับสถาบันสอนภาษา Wall Street ค่ะซึ่งจะได้รับรางวัลเป็นหลักสูตรฝึกฝนด้านธุรกิจ Harvard Management Hall มูลค่า 9,450 บาทนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลหลักสูตรฝึกฝนด้านธุรกิจ Harvard Management Hall ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 39 ค่ะนางสาววัสมนอารยะการกุลค่ะ
ผมคิดว่าช่วงนี้จะให้น้องๆเขาได้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับและกลับมาอีกครั้งเราจะได้รู้กันละครับว่าใครจะได้ตำแหน่งกุลสตรีไทยของปี 2553 นะครับและรองทั้งสองคนอีกด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เรามีการแสดงให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะคะเป็นการแสดงจากนาฏศิลป์อนงนาถนะคะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิ ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นค จริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ที่จบลงไปนะคะคือการแสดงนาฏศิลป์อนงนาถนะคะจากนาฏศิลป์อนงนาถงดงามอ่อนช้อยนะคะสมกับเป็นกุลสตรีไทยค่ะ
และตอนนี้เราจะให้พบกับน้องๆ10ท่านสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ามาในโครงการสรรหากุลสตรีไทยครับ
เราเริ่มต้นจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ
รองชนะเลิศอันดับ2ในโครงการสรรหากุลสตรีไทย 2553 ได้แก่หมายเลข 5 ครับนางสาวคณิษฐาหอมหวนครับ โอ้โหเพื่อนๆยังตามมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็จะมีการสวมสายสะพายครับ
ค่ะ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ
ขอบพระคุณค่ะและขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณอรดีเปี่ยมพงสารมอบรางวัลจากซาบีน่าด้วยนะคะ
และสำหรับรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการการตัดสินนะครับคุณปวีณาหงสกุล
และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 33ค่ะนางสาวกนกวรรณกระเกตค่ะ
เป็นรางวัลที่ต้องใช้ความสามารถความรู้ไหวพริบเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข33ด้วยนะคะนางสาวกนกวรรณกระเกตค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีวันนี้ค่ะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเรืออากาศเอกสุริยะศึกษากิจ
หลายๆท่านพอจะทราบแล้วนะครับว่าใครนะครับ ที่น่าจะได้รับรางวัล กุลสตรีไทย